กับน้ำ3ชนิดนะคะ ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยกินทุกวันนะ อาจารย์รับรองเลยเป็นโรคไตแน่นอนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ไม่อยากไตพัง ไม่อยากไตวายไตเสื่อม ไม่อยากฟอกไตนะน้ำ3ชนิดนี้เนี่ยกินด้วยความระมัดระวัง ห้ามกินทุกวันเด็ดขาด อันที่1นะคะก็คือน้ำมะเฟืองนะ ถึงแม้จะเป็นน้ำผลไม้นะคะ แต่ว่ามะเฟืองเนี่ยมีสารออกซาเลตที่สูงมากนะ เวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไปจับกับแคลเซียมในร่างกาย แล้วก็ไปตกตะกอนเป็นนิ่วนะคะ ถ้านิ่วเนี่ยไปเกาะอยู่ที่ไตหรือว่าไปขวางการทำงานของไตเนี่ยไตวายเฉียบพลันได้ อาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดฉุกเฉินได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ชอบกินมะเฟืองนะ กินเป็นชิ้นๆและอย่ากินเยอะนะคะ อันที่2พวกน้ำหวานน้ำอัดลมทั้งหลายนะคะ อันนี้เนี่ยยิ่งกินยิ่งดื้อต่ออินซูลิน แล้วก็ยิ่งทำให้อาการเบาหวานเนี่ยแย่ลงนะคะ เบาหวานลงไตได้ และสุดท้ายอันที่3นะคะ พวกน้ำซุปต่างๆนะ ใครที่เป็นสายชาบูสายสุกี้นะคะ ไม่แนะนำให้ซดน้ำซุปนะคะ โซเดียมเยอะมากๆ ไตทำงานหนักไตวายได้